สวัสดีครับท่านผู้ชมลืมครับ ลืมรีวิวท่านผู้ชมรับชม อันนี้เราเก็บเชือกฟางไว้ในกระบอกไม้นะครับ นี่บอกไม้ไผ่นะครับ เราทำเป็น เหมือน ปากฉลามแบบนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ บอกไม้ไผ่ก็ยาวไหมยาวครับ เกือบเกือบเกือบศอกนะครับ ประมาณสี่สิบเซนนะครับสำหรับเชือกฟางที่ ม้วนใหญ่ๆนะครับ เราก็ม้วนแบบนี้ครับ ทำทำแบบนี้มันคือว่า เวลาเราใช้เชือกฟางมา เชือกฟางเขาก็จะ เชือกฟางเขาก็จะเก็บเป็นแบบเรียบร้อยครับ เวลาเราใช้มาเชือกฟางเขาก็จะไม่ ไม่พันกันนะครับนี่ครับ แล้วก็ทำเป็น ร่องแบบนี้ครับ เพื่อเอาเชือกฟางเหน็บเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปเพื่อเก็บเก็บเก็บสายของเขานะครับ รูมันเล็กไปครับ เอาเอา อ่าได้อยู่ครับ อ๊บนี่ แรกละพันบอกนี่บอกไม้เราก็ทำได้ครับนี่ครับ เราทำเป็นบอกฉลามปากฉลามแบบนี้นะครับ นี่ก็ทำได้ครับนี่ทำให้มันเป็นเป็นรูแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะ นี่ครับ เวลาเก็บไว้ใช้งานง่ายครับ เวลาเราเอามาใช้ปั๊บเราถอดออกก็ เขาจะไม่พันกันครับ สะดวกสบายนะครับ เก็บอย่างนี้นะครับ นี่เราก็ทำไปครั้งเดียวแล้วครับ ไม่ได้ลำหลายครั้งแล้วครับ <laughs> หาไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่แบบนี้ก็ครับ นี่ไม้ไผ่แบบ ป้องเดียวนะครับ อันนี้มันสองป้อง นี่ครับเป็นไม้ไผ่แบบป้องนี้สบายเลยครับ ป้องยาว คลิปนี้ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ การเก็บเชือกฟางแบบโบราณครับ สมัยสมัยก่อนสมัยโบราณเขาเก็บเชือกก็กระดาแบบนี้ครับ แต่สมัยใหม่นี่ไม่มีครับ <laughs> ไม่มีขายก็ทำเองครับท่านผู้ชม ถ้า รุ่นใหม่นะน่าจะเป็นบริษัททำเป็น เป็นแบบพลาสติกมาก็ดีนะครับ เอามาขายก็ดีแบบนี้นะครับ ผมว่า พลาสติกทนไหมมันก็ ก็ทนตามอายุความครับ มันก็กรอบเป็นเหมือนกันพลาสติกนะครับ แต่เป็นไม้นี่ก็ทนอยู่ครับ ทำเองก็ได้ครับถ้าไม่มีไม่มีขายไม่มีจำหน่ายนะครับท่านผู้ชม ดูแบบอย่างเอาไว้นะครับ นี่ครับ นี่ปากเป็นยังไงนะครับ เราก็ทำเป็นร่องร่อง สามารถที่จะเอา เชือกฟางสอดเข้าไปได้นะครับ แบบนี้ครับ คลิปนี้ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งนะครับเว็บกำลังใจครับบ๊ายบายครับ